ปราสาทศีขรภูมินะครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านปราสาท ตำบลเรงแงงอำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มีลักษณะความ เป็นกลุ่มปราสาทอิฐ ห้าหลัง ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ มีปราสาท ประธานตั้งอยู่ตรงกลาง และมีปราสาทบริวารสี่หลัง ตั้งล้อมรอบที่สี่มุม ฐานของปราสาททั้งสี่หลังก่อด้วยศิลาแลงเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีสระน้ำล้อมทั้งสองด้าน แต่ไม่เชื่อม ไม่เชื่อมถึงกันนะครับ ปราสาท ประธาน มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุมมีประตูเนี่ยมีประตูทางเข้า เฉพาะด้านทิศตะวันออก เหนือกรอบประตูทางเข้ามีทับหลังทำจากหินทราย แกะสลัก และ ตอนภาพศิวนราชส่วนหน้าบัน ส่วนหน้าบันที่อยู่เหนือทับหลังเป็น แหล่งอิฐที่มีร่องรอยแกะสลักเป็นรูป เป็นกรอบซุ้ม ที่ปลายกรอบประดับ ด้วยเศียรนาค หินทรายทั้งสองด้านนะครับ ภายในปราสาทมี ประธาน มีจารึกหินทรายบนผนังกรอบประตูเป็นจารึกอักษรธรรมอีสานกล่าวถึง เรื่องราวของพระเถระ ผู้ใหญ่และท้าวพระยา รวมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทแห่งนี้ ปราสาทบริวารมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสย่อมุมมีประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกด้านเดียว ปราสาทศรีขอรภูมิเป็น ศาสนสถาน สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดู ลัทธิสวยสวยสยนิกาย จากลักษณะ ทางศิลปกรรมที่ปรากฏลวดลายทับหลังหรือเสาปูน ประดับกรอบรูปทำให้สันนิษฐานได้ว่าปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้น แบบศิลปะเขมรโบราณ สมัย บาวาน ต่อเนื่องถึงนครวัดหรือในราวพศสองพันพศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ และต่อมา คงมีการดัดแปลงให้เป็นวัดใน พุทธศาสนาในพุทธ ศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม หรือสมัยอยุธยาตอนปลายปัจจุบันกรมศิลปากรได้ ดำเนิน การบูรณะปราสาทศรีขอรภูมิและ กำหนด ขอบเขตโบราณสถานใน ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบแปด ตอนที่ หนึ่งศูนย์สี่ วันที่ สามสิบ มิถุนายน เนื้อที่ สิบ ไร่ สองงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา นี่คือปราสาทศีขรภูมินะครับ เราเป็นคนสุรินทร์ ก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวชมสักเท่าไหร่